ครับสวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านประชาชนโดยทั่วไปและท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับพบกับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีชื่อ M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูนะครับก็เป็นสารพัน <coughs> น่ารู้เกี่ยวกับหมู่บ้านจัดสรรคอนโดและกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ก็มาในส่วนที่ มาตรการนะครับสำหรับ การดำเนินการ กับผู้ที่ ค้างชำระ ค่าส่วนกลางนะครับในของหมู่บ้านนะครับ <coughs> อันนี้ในส่วนของคอนโดก็ต้องใช้ อำนาจฟ้องกับ อำนาจในการงดการให้บริการบางอย่างนะครับ อันนี้ผมขอมาสโคปในส่วนของหมู่บ้านซึ่งมันเป็น มี กลเม็ดเด็ดพายนะครับ ก็คอนโดสามารถ apply นำไปใช้ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของหมู่บ้านจัดสรรนะครับไม่ว่าจะเป็น จัดตั้งเป็นนิติแล้วหรือก่อนเป็นนิตินะครับก็มีกำหนดไว้ในมาตรา สี่สิบเก้า มาตรา ห้าสิบ มาตรา ห้าสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับก็เกี่ยวกับ ผู้ที่ ค้างชำระค่าส่วนกลางตั้งแต่สามเดือน และก็ค้างค่าส่วนกลางตั้งแต่หกเดือนนะครับ <coughs> นั้นมาในส่วนของ การค้างมาตรการที่ จะดำเนินการกับผู้ที่ค้างชำระในของหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นการงดสมมติว่าค้างตั้งแต่สามเดือนนะครับก็เป็นการดำเนินการในการงดให้บริการ นะครับ การงดให้บริการเนี้ย สามารถงดได้เลยไหมนะครับต้องบอกว่า ต้องมีกระบวนการนะครับก็จะมีหนังสือจาก นิติบุคคลนะครับหรือ ก่อนเป็นนิติก็จะเป็น ส่วนของฝ่ายจัดการ หลังการขายนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทบริหารจัดการหรือเอาซอร์ส หรืออาจจะเป็นพนักงานของโครงการนะครับ <coughs> ก็จะต้องมีการออกหนังสือไปถึง ผู้ที่ค้างชำระตั้งแต่สามเดือนนะครับเป็นการแจ้งล่วงหน้าก่อนการ ระงับการให้บริการนะครับซึ่งการระงับการให้บริการ มีอะไรบ้าง ก็คือทำให้เขาไม่ได้รับความสะดวกนะครับอย่างเช่นถ้า กรณีที่เป็น Easy Pass ไม้กระดกนะครับสัมพันธ์กันก็ อาจจะ ตัดรหัสบัตรนะครับ หรือระงับ รหัสจาก Easy Pass หรือ Key Card นะครับ อันนี้ก็ ตัวรปภ.สามารถอำนวยความสะดวกให้เขาได้ไหม ก็ต้องอำนวยความสะดวกให้เขานะ จะไปห้ามเขาเข้าถึงทรัพย์สินไม่ได้ นะครับ เหมือนกันในส่วนของของคอนโด พอค้างค่าส่วนกลางแล้วมันมีคีย์การ์ดเข้าอาคาร แล้วก็ตัดคีย์การ์ดเขาเขาเข้าอาคารไม่ได้ อันนี้ก็ไปห้ามเขาเข้าถึงทรัพย์สินไม่ได้นะครับ อันนี้โดนฟ้องกันมานะครับ ดังนั้นในส่วนของ ทำให้เขาไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็คืออาจจะต้องหนึ่งเขาลดลดกระจก นะครับ หรือก็แสดงบัตรหรืออะไรต่างๆ เพื่อทำให้ทางรปภ.ได้รู้ว่าเป็น สมาชิกหรือผู้ซื้อบ้านจัดสรรนะครับ ก็จะแล้วถึงจะอนุญาตให้เข้ามาในโครงการนะครับ ในส่วนของ หลังเป็นนิติก็ ทางฝ่ายจัดการนะครับ ฝ่ายนิติบุคคลก็ไปต้องไปทำความเข้าใจกับทางรปภ.นะครับ ก็ ให้รปภ.อำนวยความสะดวก แต่ไม่ใช่ว่าเปิดให้ทันทีนะครับ ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความสะดวกเหมือนกับ ผู้ที่ชำระนะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีนะครับ ผู้ที่ทำหน้าที่ชำระค่าส่วนกลาง ถือว่าทำหน้าที่เป็นพลเมืองนะครับ พลละหรือพละแปลว่ากำลัง เมืองก็คือเกี่ยวกับเมืองหรือชุมชน ดังนั้นในส่วนของหมู่บ้านซึ่งเป็นชุมชนลักษณะพิเศษคอนโด ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเมืองย่อมๆนะครับ ซึ่ง ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่เหมือนลักษณะของชื่อเมืองนะครับ ดังนั้นความเป็นพลเมือง นั่นสะท้อนถึงการที่สมาชิกหมู่บ้านและเจ้าของร่วมของคอนโด นะครับทำหน้าที่ในการชำระค่าส่วนกลางด้วยดีนะครับ ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนานะครับ มีส่วนร่วมในการพัฒนาทั้งหมู่บ้านและคอนโด นะครับ ส่วน มาตรการในการ ระงับนะครับ ก็ย้อนกลับมานะครับ ในส่วนของหมู่บ้านก็จะมี ส่วนที่เพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะระงับในส่วนของการ รับเรื่องร้องเรียนนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับการบริการ นะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนที่ ก่อนนิติมันจะมี การแจ้งซ่อมบ้านหลังโอนอะไรประมาณนี้เราไปงดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนของ ที่ทางโครงการกับผู้ซื้อผูกพันกันตามสัญญาจะซื้อจะขายบ้านและที่ดินนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีการรับประกันทรัพย์สินตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญานะครับ ประเด็นต่อมาก็คือหนึ่งอาจจะ งด การจัดเก็บขยะ แต่ก็ ก็เป็นประเด็นนะครับ แต่เป็นประเด็นกับทาง รถขยะถ้าเป็นของรัฐนะครับ ทางผู้ซื้อบ้านที่ค้างชำระอาจจะไปร้องเรียนทำให้ทางหน่วยงานของรัฐได้โดน ถูกดำเนินการทางวินัยนะครับ แต่ถ้าเป็นของเอกชนนี่ก็ดำเนินการได้ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ทางออกที่ ผมได้แนะนำไปหลายๆโครงการ นะครับ ก็คือจัดถังขยะกลางไว้ นะครับ ก็คืองดเก็บขยะหน้าบ้าน แต่เขาก็ต้องเอาขยะมาทิ้งใน ที่ที่เตรียมไว้ให้นะครับ ก็เป็นที่ที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าอ๋อเป็นเพราะว่าค้างค่าส่วนกลางนะครับ จึงต้องเอาขยะมาทิ้งที่จุดนี้ นะครับ เป็นการ แซงชั่นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นมาตรการลงโทษทางสังคมนะครับ แล้วก็ รายละเอียดปลีกย่อย อย่างเช่นถ้าเป็นมีคลับเฮาส์สโมสรฟิตเนสอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมีการคุมด้วยคีย์การ์ดหรือมีการลงทะเบียนสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับ อาจจะ ระงับการให้บริการหรือการใช้บริการได้นะครับสำหรับผู้ที่ค้างสามเดือนนะครับ <coughs> ก็จริงๆมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะครับลูกเล่นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของค้างตั้งแต่หกเดือน นะครับ ค้างตั้งแต่หกเดือนก็ ทาง ฝ่ายจัดการไม่ว่าจะเป็นก่อนนิติหลังนิตินะครับ ก็สามารถที่จะ แจ้งต่อเจ้าพนักงานที่ดินเพื่อให้อายัดโฉนดนะครับ แต่ก็มีขั้นตอนดำเนินการ ตามที่กำหนดนะครับ มันเป็นประกาศคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางว่าด้วย การระงับการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมในที่ดินจัดสรรนะครับ ก็น่าจะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็มี จะต้อง ฝ่ายจัดการนิตินะครับ ก็จะต้องมี หนังสือ ผ่านทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ นะครับ ล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนะครับ เพื่อให้เขาทราบนะครับ ก็ในตัวประกาศเนี่ย ถือเอา หลักฐานการรับเป็นสำคัญนะครับไม่ใช่เหมือนกับของศาลยุติธรรมที่ถือเอาวันส่ง ดังนั้นก็จะมีคนหัวเสนะ หัวเสไม่ยอมรับเอกสาร นะครับก็ต้องส่ง สองถึงสาม ครั้งนะครับแล้วเจ้าพนักงานที่ดินถึงจะ รับ รับเรื่องในส่วนของการอายัด โฉนดนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นลูกเล่นของทางผู้ค้างชำระที่หัวเส นะครับ นี้มันก็จะมีส่วนของถ้าเกิดมันค้างชำระไม่ถึงหกเดือนล่ะ แล้วก็อาจบางทีมันอาจจะตกหล่นจากฝ่ายนิตินะครับที่ไม่ได้ตรวจสอบจน มัน เรื่องล่วงหกเดือนไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำการอายัดโฉนดไว้หรือยังไม่ถึงหกเดือนยังไม่มีการอายัดแต่มีการค้างชำระ เช่นค้างตั้งแต่หนึ่งเดือนจนถึงห้าเดือน นะครับแล้วก็ เขาก็ไปแจ้งต่อที่ดิน นะครับก็มีการโอนกันนะครับ ที่ดินก็ถามโดย อำนาจหน้าที่นะครับว่ามีการค้างค่าส่วนกลางหรือไม่อะไรยังไงนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ผู้ซื้อก็จะ มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ก็ต้องบอกว่าไม่ค้างนะครับอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อน ในส่วนนี้นะครับ ผู้ซื้อที่ค้างชำระแล้วไปแจ้งความอันเป็นเท็จต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับก็มีความผิดนะครับทางฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อให้จดแจ้ง ลงในเอกสารราชการนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวทดสิบหกนะครับซึ่งตัวนั้นมันจะบอกรายละเอียดนะครับทดสิบหกมีตาคุด นะครับดังนั้นเป็นการ แจ้งความอันเป็นเท็จเพื่อให้จดแจ้งลงในเอกสารและทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ดังนั้นก็มีอัตราโทษจำคุกนะครับ ไม่เกินสามปีนะครับปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทอันนี้ก็ทางฝ่ายจัดการหรือนิติเองเนี่ย อาจจะมีการโปรเทคนะครับทั้ง ส่วนของคอนโดก็นำไปแอพพลายได้นะครับก็คือ ใน รายที่ เราต้องมีการสรุปยอดในทุกสามเดือนนะครับ พอครบสามเดือนและรายไหนที่มีการค้างนะครับ ก็สรุปยอดทำตารางคุมนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดประกอบด้วยเลขโฉนดนะครับ จำนวนเงินที่ค้างชำระนะครับปะหน้าถึงเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ ว่าแปลงต่างๆเหล่านี้มีการค้างชำระนะครับจ้างเจ้าพนักงานที่ดินเพื่อทราบ และขอความอนุเคราะห์นะครับในการสอบถาม ข้อมูลข้อเท็จจริงจากผู้ที่ค้างชำระดังกล่าวว่า ได้มีการ ชำระ ค่าส่วนกลางจนครบถ้วนแล้วหรือไม่นะครับโดยติ่งข้อมูลไว้ด้วยว่าอันหนึ่งกรณี เจ้าของที่ดินนะครับในฐานะผู้ซื้อ บ้านจัดสรร ให้ บันทึกถ้อยคำหรือแจ้งความอันเป็นเท็จ เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่จดแจ้งเอกสารลงใน ราชการ ก็ถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา โดยระวางโทษจำคุก ไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทลงไปในเอกสารตัวนั้นก็ได้นะครับทางเจ้าพนักงานที่ดินเขาดูอ่ะเขาจะได้ action นิดหนึ่งนะครับว่า โอเคทางนิตินี่มีการทำงานเชิงรุกนะครับ โดยที่ยังไม่ครบหกเดือนแต่มีการสรุปยอดมาให้ทางเจ้าพนักงานที่ดินได้ดูประกอบนะครับเพราะว่ามันต้องมีการสอบปากคำก่อนการโอนนะครับเป็น หน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายที่ดินด้วยนะครับ ในการ โอนอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะว่าตัวบ้านไม่ได้โอนบ้านนะครับ บ้านมันตั้งอิสระไม่ได้บ้านมันต้องตั้งอยู่ที่ดินดังนั้นทรัพย์ประธานมันคือที่ดินการโอนก็คือเป็นการจดทะเบียนโอนที่ดินนะครับบ้านเป็นส่วนควบ กับที่ดินนะครับหลายๆคนอาจจะ ยังไม่เข้าใจในส่วนของข้อกฎหมายในส่วนนี้ นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ แนวราบนะครับในส่วนของคอนโด มีมาตรการในการอายัดไหมจริงๆคอนโดมันถูกบังคับโดยพระราชบัญญัติอาคารชุดอยู่แล้วนะครับว่า อาจจะโอนได้จะต้องมีหนังสือ รับรองการปลอดหนี้คราวที่สุด นะครับจากนิติบุคคลไปแสดง ดังนั้น <laughs> ก็ไม่สามารถโอนได้นะครับหากไม่มีใบปลอดหนี้ ดังนั้น มาตรการ ถ้าไม่มีการดำเนินการเชิงรุกมันก็ต้องใช้มาตรการในการระงับการให้บริการนะครับบางประการ นะครับแต่ห้ามเขาเข้าถึงทรัพย์สินไม่ได้ นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น ตัว ประตู ที่ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีการใช้คีย์การ์ด Easy Pass หรืออะไรต่างๆเพื่อจะเข้าภายในอาคาร นะครับอันนี้ไประงับเขาไม่ได้นะครับ กรณีลิฟต์ มีการแตะคีย์การ์ด ระงับเขาได้ไหม ก็ระงับเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องใช้ในการเข้าถึงทรัพย์สินนะ หรือจะให้เขาเดินขึ้นบันได อันนี้ก็ พูดยากนะครับ ก็ลองดำเนินมาตรการดูนะครับแต่ว่าผมไม่รับประกันนะเพราะว่าทางเจ้าของร่วมก็อาจจะฟ้องนิติได้ว่า หนึ่งไประงับคีย์การ์ดเรื่องลิฟต์นะครับคือถ้าเป็นเป็นคอนโดที่จำนวนชั้นไม่สูงมาก ก็ไม่มีปัญหาถ้าเกิดมันชั้นมีชั้นยี่สิบสามสิบชั้นอย่างเงี้ย มันน่าจะร้องกันโอดโอย นะครับ อันนี้อาจจะ มีการฟ้องร้องกันได้นะครับ <coughs> อันนี้อย่าง สามารถที่จะ apply ได้นะครับ คือ apply นำของหมู่บ้านมาก็คืออย่างกรณีเขา ค้างชำระ หกเดือนไปแล้วถูกไหมครับก็ต้องมีการเพิ่มเบี้ยปรับนะครับในส่วนของคอนโด เป็น ร้อยละยี่สิบนะครับ เพราะว่าไม่เกินหกเดือนเนี่ยค่าปรับมันไม่เกินร้อยละสิบสองต่อปีนะครับพอตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปมันจะกลายเป็นร้อยละยี่สิบต่อปี นะครับก็ อาจจะมีการทำสรุปหนี้นะครับในทุกหกเดือน นะครับ แจ้งไปยังพนักงานเจ้าหน้าที่ก็คือเจ้าพนักงานที่ดินนั่นแหละนะครับถือว่าเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตาม พระบัญญัติอาคารชุดนะครับแล้วก็มีตารางคุมนะครับก็มี เลขห้องชุดนะครับที่ปรากฏในอช นะครับ ตามด้วยอัตราส่วนพื้นที่นะครับแล้วก็จำนวนค่าส่วนกลางที่ค้างชำระนะครับอย่างน้อยก็เป็นการแจ้งเพื่อให้เจ้าพนักงานที่ดิน ได้ทราบว่าห้อง ที่เราทำสรุปรายการเหล่านี้นะครับมีการค้างค่าส่วนกลางไว้ นะครับในเวลาที่ หนึ่งมันก็ต้องมีการซื้อขายห้องชุดนะ มัน จาก ส่วนใหญ่ก็จะมีการซื้อจะสอบถามระหว่างเจ้าของกันเองกับผู้ซื้อ แล้วก็จะไปติดต่อทาง ที่ดินนะครับมันก็ต้องมีการคุยรายละเอียดถ้าที่ดินมีข้อมูลในส่วนนี้ที่ดินก็จะสามารถแนะนำได้ว่าเอาไปปิดหนี้ตัวนี้ของนิติและขอใบปลอดหนี้มานะครับ <coughs> มันจะทำให้ นิติ ทำงานง่ายขึ้นนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น กลเม็ดนะครับกลเม็ดจริงๆมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่อีกพอสมควรเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นการประมวลนะครับจากประสบการณ์ของผมเองด้วย นะครับแล้วก็จากเพื่อนๆที่เป็น รุ่นพี่ นะครับเป็นเพื่อน ผู้จัดการด้วยกันรวมถึงรุ่นน้องๆนะครับที่ มีประสบการณ์ในการเป็นผู้จัดการหมู่บ้านผู้จัดการอาคารนะครับ ก็ผมก็นำมาประมวลสรุปนะครับและจัดทำเป็นคลิปสำหรับ มาตรการ ที่จะดำเนินการกับผู้ที่ค้างชำระค่าส่วนกลางนะครับในส่วนของทั้งหมู่บ้านและของทั้งคอนโด นะครับมาเพื่อให้ ทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับก็ได้รู้ว่าเออถ้าเขาจะดำเนินการ อะไรกับเรานะนะครับเราก็ต้องรีบไปติดต่อเขานะครับ และท้ายที่สุดนะครับเมื่อได้รับใบแจ้งนะครับในฐานะที่เราเป็น เจ้าของทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหมู่บ้านจัดสรร หรือไม่ว่าจะเป็นส่วนของคอนโดก็ตามนะครับ เราสามารถ ประนอมหนี้ได้ไหมนะครับประนอมหนี้คือไปเจรจาขอผ่อนชำระ นะครับเนื่องจากต้องโดยสภาพเศรษฐกิจนะครับไอตอนซื้อมาเราก็คิดว่าเรามีกำลัง นะครับแต่ว่าพอมีช่วงของสภาพเศรษฐกิจบางทีความผันผวนบางทีอาจจะเป็นช่วงโควิดระบาดอย่างเงี้ยอย่างที่ผ่านมา หรือไปอยู่บางที่ที่ อย่างเร็วๆนี้ก็หาดใหญ่นะครับที่เป็นเหตุอุทกภัยใหญ่เนี่ยมันจะทำให้หนึ่งธุรกิจเราสะดุดและจากรายได้ที่มาจากธุรกิจหรือการค้าขายเนี่ยทำให้เราสะดุด นะครับก็อาจจะทำให้ค้างชำระในส่วนนี้นะครับเราก็รีบไปติดต่อหลังจากได้รับใบแจ้งก็ไปติดต่อกับนิติ นะครับก็ ทำบันทึก หรือ ข้อตกลงนะครับในการขอผ่อนผันหรือขอประนอมหนี้ นะครับ รวมถึงเราก็สอบถามนะครับไปทางนิติด้วยนะครับก็เป็นการถามโยนหินถามทางเขานะครับว่าเขามีมาตรการในการช่วยเหลือไหมนะครับถ้าเรา ประสบ ภาวะนะครับจาก ภัยพิบัติสาธารณะหรือโรคหรือเหตุโรคการแพร่ระบาดเหมือนโควิด สิบเก้า อย่างเงี้ย หลายๆที่ก็จะมีมาตรการเยียวยามีมาตรการช่วยเหลือนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ถือว่าพอท้วมท้วมสมควรแก่เวลานะครับ ยี่สิบเอ็ด นาทีเศษแล้วนะเกินมาจากที่ตั้งเป้าไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับจะพอคุยไปแล้วมันจะเริ่มมันนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับทางผู้ที่กำลังติดตามรับชมทุกท่านนะครับ <coughs> ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามรับจับรับชมประชาชนโดยทั่วไปทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรรวมถึงท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันและก็ขอขอบคุณเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับขอบคุณไปอย่างสูงสำหรับท่านที่มีเมตตาจิตนะครับมีมิตรจิตมิตรใจในการโอนมาสมทบเป็นค่าน้ำชากาแฟนะครับสำหรับผมและทีมงาน backup เบื้องหลังนะครับที่เราจะได้ เป็น น้ำจิตน้ำใจนะครับเป็นกำลังใจในการรังสรรค์ผลงานนะครับคลิปวิดีโอที่เปิดเป็นประโยชน์นะครับต่อสาธารณะนะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน นะครับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในหมู่ประชาชนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ผมเอ็ม กัณฑโชค นิราศภัยนะครับและช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และ M Property หัวใจสีชมพู ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสอันสมควรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ